อยู่กันที่ลานจอดรถเข้าใหม่ครับคุณผู้ชม มีรถเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า จี นะครับ ผมเพิ่งไปขับกลับมานะครับ บอกเลยว่าขับดีมากนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวสารกันไปเลยนะฮะ มี Vios นะครับล็อตใหม่เข้ามานะครับ ทั้งหมด เก้า คันนะครับ ไมล์หลักหมื่นทุกคันเลยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมขับเจ้าคันนี้กลับมาก่อนนะฮะ พรุ่งนี้นะฮะมีอีก แปด คันตามมาขึ้นเทรลเลอร์ตามมาเลย คุณผู้ชมถ้าอยากทราบนะครับ กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ พรุ่งนี้ผมอัพคลิปให้ดูเหมารวม แปด คันนะครับ ไมล์เริ่มต้นที่ สามหมื่น กว่าโลนะครับ สามหมื่น กว่าโล สี่หมื่น โล เจ็ด แปดหมื่น มีหมดเลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะ มี หนึ่ง คันที่เป็นไฮไลท์นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปสุดนะครับ มีมาด้วยนะฮะ ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าเอง อย่าพลาดนะครับ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้นะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันก่อนเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Vios ด้วยนะครับ พบกันในช่อง บิว วีออส มือสองนะครับ อยู่กับผมบิวเพชรยนต์ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ผมมีโอกาสขับเจ้าคันนี้กลับมาเองกับมือเลยนะฮะ บอกเลยว่าขับดีมากนะครับ ดีมากถึงดีสุดๆไปเลยนะฮะ ระบบ handling นะครับ พวงมาลัยนะ ระบบช่วงล่างต่างๆนะครับ สภาพแบบสมบูรณ์มากๆเลย แล้วก็เลขไมล์ที่ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เป็นรุ่นท็อปนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมเพิ่งขับกลับมานะฮะ เนื้องานนะคุณผู้ชมนะฮะ เรียกว่าผิวพรรณรอบคันเนี่ยสมบูรณ์มาก ตัวรถไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ผมอยากจะแนะนำคันนี้มากๆเลยที่อ่าสำหรับคนผู้ชมที่สนใจนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ผมมีอัปเดตสต็อกรอบใหญ่อีกหนึ่งล็อตนะฮะ เข้ามาใหม่ Vios นะฮะ ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด นะฮะ เข้ามาทั้งหมด เก้า คัน ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะฮะ จำนวน เจ็ด คันนะครับ ไมล์หลักหมื่น เริ่มต้นที่ สามหมื่น โล สี่หมื่น โล หกหมื่น เจ็ดหมื่น โล แปดหมื่น โล เก้าหมื่น โล มีหมดเลย และที่สำคัญมีไฮไลท์ สอง คันนั่นคือคันนี้นะฮะ ที่เป็นรุ่นท็อป หนึ่งจุดห้า จี นะครับ อีกคันนึงเป็น หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่า นี่เลย พรุ่งนี้รอชมได้เลย กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมคันนี้กันนะครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยว ไม่รีรอนะฮะ ไล่ไปดูที่รายละเอียดโครงสร้างเนื้อผิวงานกันเลยว่ามีอะไรไหม สเปคเนี่ยผมเชื่อว่าพี่ๆเนี่ยที่สนใจ Vios นะครับ น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าสวยใสนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime นะครับ สวยสะอาด สวยใส ไม่มีตำหนิอะไรเลย ไม่มีรอยกระเทาะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวรถมีแค่ฝุ่นเท่านั้นเลยคันนี้ ผมดูรอบคันแล้ว ดูหาตำนงตำหนิไม่มีเลยนะ มันจะมีเนี่ย พวกฝุ่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเอามือปัดยังออกเลยนะ พวกฝุ่นดำๆเลยพวกนี้นะครับ เนื้องานสวยงามมากนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ไฟหน้าทั้งสองดวงเนี่ยสวยใสไม่มีตำหนิอะไรเลย ผิวพรรณของตัวรถนะครับ สวยงาม ฝากระโปรงเรียบเนียน ไม่มีรอยสะเก็ดหินนะ แต่ฝากระโปรงเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีการเก็บมาบ้างแหละนะ พวกการเคลมสีประกันอะไรพวกนี้นะ จะต้องมีอยู่แล้วนะครับ รถหน่วยงานทุกคันเนี่ยส่วนมากจะจะมีในเรื่องของการทำสีฝากระโปรงมานะ แต่รถเพิ่งมาถึงทางบริษัทเพชรยนต์เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรแน่นอน พี่ๆได้ดูแบบสดๆ สภาพสดๆ ตอนนี้เลยนะครับ คือได้มาแบบนี้นะฮะ สวยจริงๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะฮะคนรีวิวเองก็ตื่นเต้นนะครับ ใครได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับ ราคาเนี่ยผมยังไม่ทราบ ถ้าผมทราบแล้วผมจะรีบแจ้งให้ได้รับชมอ่าได้รับฟังกันเลยนะครับ ถ้าถ้าผมทราบนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ใน description ใต้คลิปนะครับ นั่นคือคำอธิบายใต้คลิป หรือว่าผมจะคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ แต่ผมตีประเมินแล้วนะ จากประสบการณ์ที่ขายมานะ Vios นะฮะขายมาหลายคันมาก หนึ่งจุดห้า จี คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ ราคาเนี่ยไม่น่าเกิน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่น่าเกิน มันเป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ด้วยนะฮะ ราคาเนี่ยผมคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อยู่ประมาณนี้แหละนะฮะ มันจะทำให้เราผ่อนอยู่งวดละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ประมาณ หกพันห้าร้อย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นงวดผ่อนที่ค่อนข้างจะโอเค เหมาะสมกับตัวรถคันนี้ดีนะครับ สภาพแบบเนียนกริบมากๆนะฮะ เนี่ยพาไปดูผิวพรรณต่างๆนะครับ เดี๋ยวไล่ที่โครงสร้างเลยนะ ผิวพรรณเลยนะฮะ นะ ประตงประตูนะครับ สวยเดิมนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรเลย ผมขับกลับมาเนี่ยผมยังไม่ได้ดับเครื่องเลยนะ รีวิวก่อนเลยนะครับ ผิวพรรณรอบคันนะครับ สวยงามแบบเนียนกริบนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ด้านหลังเนี่ยกันชงกันชนเห็นไหมฮะ งดงามเลยนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับ ใครได้ไปโชคดีนะครับ ราคาตามที่ผมบอกเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยววนพาไปดูรอบคันกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปไล่ที่โครงสร้างด้วย เปิดหน้าเปิดหลังให้ดู เดี๋ยวแงะให้ดูรอบคันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่า ผิวพรรณสวยงามไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ จากที่ผมวนมาดูให้นะ หลังคงหลังคานะครับ ไล่ขึ้นไป อ่า เรียบเนียนหมดเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า จี ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ไมล์แสนหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ประมาณนั้นแหละ ไม่คิดว่าหนีจากนี้แล้วนะ ถ้าหนีจากนี้ก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะหนีจากนี้ละ สามหกเก้า สามเจ็ดเก้า ประมาณนี้ ผิวพรรณสวยงามรอบคัน เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ กระจกในเดิมแท้ทุกบานเลยนะ ผมไล่เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยด้วย กระจกนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยเป็น acoustic glass นะครับ กระจกบานข้างเป็นโตโยต้า โตโยต้าหมดเลยนะครับ โตโยต้าหมดเลย สวยงามนะครับ นี่ภายในนะครับ มีจอนะฮะ ตัว G จะมีจอ touch screen นะครับ มีกล้องถอย มีแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์นะฮะ ก็เป็น ซี วี ที นะฮะ เป็นเกียร์ ซี วี ที แบบขั้นบันไดนะครับ ผิวพรรณสวยงามเลย พวงมาลัยหนังเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอยถลอกอะไรเลย ดูเลขไมล์นะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลกับอีกสองร้อยกว่านะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับอีกสองร้อยกว่าโลนะครับ พวงมาลัย multifunction แบบสวยเนียนกริบกริบนะฮะ ระบบการลื่นการไหล วี เอส ซี มีให้แน่นอนนะครับ รถรุ่นท็อปนะครับ นี่แผงประตงประตู สภาพสมบูรณ์หมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ เนี่ยโครงทรงโครงสร้างประตูเห็นไหม เอาซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นรอยเล็บเลยนะครับ เดี๋ยวแกะกระดูกงูให้ดูเลยนะครับ ไล่ไปเลย โครงสร้างหลักๆ อ่า นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับ ถือว่า ใครได้ไปโชคดีนะ คันนี้ไมล์น้อยด้วย แล้วก็สภาพรถเนี่ยมาแบบสวยเลย สวยจนผมรีวิวแบบตื่นเต้นเลยนะนะครับเนี่ย หัวน็อตเดิมๆนะครับ ใครเป็นอ่าใครที่ดูผมอยู่เนี่ย ผมเป็นคนค่อนข้างจะพูดตรงๆนะครับ คันไหนแพงนะฮะคันไหนไม่เยอะแล้วแพงเนี่ย ผมไม่แนะนำเลยนะ ผมข้ามไปเลยนะครับ คันนี้ผมแนะนำเพราะว่าผมมองว่าสวยเลยนะครับ สภาพรถมาแบบเนียนกริบนะฮะเบาะเบิกนะฮะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เบาะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเบาะผ้านะ มาสภาพนี้เลย เรียกว่าอ่าเพชรยนต์เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเอาถอดเบาะไปซักสปาอ่าฆ่าเชื้อกันเล็กน้อย เท่านั้นตั้งขายได้เลยคันนี้นะครับ ผิวพรรณรอบนอกเนี่ยไม่มีอะไรจะต้องเก็บสีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะต้องเก็บงานเลย งดงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะ พอทำเสร็จสปาเสร็จเนี่ยผมถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันยังอยู่นะฮะถ้าติดจองก่อนผมก็คงจะไม่ถ่ายแล้วนะครับ อ่ะเนี่ยเบาะหลังนะครับแน่นๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้เลย เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกสวยๆ งดงามเลยนะคุณผู้ชม หลังคงหลังคานะฮะสวยงามเลย เอ๊ะทำไมมีรอยเจิมนะ เป็นรถหน่วยงานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวนมาดูฝั่งนี้กันนิดนึง ขอดูสำเนาเล่มหน่อยเถอะ นะครับ ปกติรถหน่วยงานเขาจะไม่ค่อยเจิมกันนะ คันนี้มีรอยเจิมด้วย อ่ะดูกันนิดนึง อ่ะเป็นรถ เป็นรถหน่วยงานโอเค เป็นรถหน่วยงานแต่มีเจิมด้วย แปลกนะครับ แปลกแปลกไปนิดนึง สำเนาเป็นรถหน่วยงานแต่มีเจิมนิดนึงนะ เป็นดินสอพองไม่เป็นไร ตรงนี้ผมลบออกให้ได้นะครับสำหรับใครที่เป็นมุสลิม เป็นศาสนาคริสต์นะฮะที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธอาจจะซีเรียสตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ได้นะครับ หลังคานิดเดียวไม่มีปัญหา เดี๋ยววนมาดูฝั่งนี้ต่อเลย โครงสร้างนะครับ ขออนุญาตนะอาจจะดูมึนหรือเปล่า วนไปวนมานะครับ ขอโทษด้วยนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆเลย เรียงตัวสวยๆ แกะให้ดูรอบคันเลยนะครับ คลิปนี้จัดไปนะครับ ให้ดูกันที่โครงสร้างนะครับ หลักๆ อ่า นี่ด้านด้านหลังนะครับ โครงสร้างนะครับ Vios ตอนอาจจะต้องมีรอยคีบ robot โรงงานนะครับ นี่คือตรงนี้เลยอ่าสภาพสมบูรณ์นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะซูมไปดูใกล้ๆกันนิดนึง นะครับ ผิวพรรณนะสีเดิมๆของเขาเลยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆทุกคันนะครับอ่าทุกเม็ด นะครับงดงามเลยคันนี้สภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับและที่สำคัญเป็นรถหน่วยงานตามที่ผมแจ้งไปเนาะรถหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้ว และคันนี้ไมล์นะครับแสนหนึ่งเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมปี สิบเจ็ด นะครับคันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ผ่านมาแล้ว หก ปี เฉลี่ยแล้วลองหารดูนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หารหกนะครับเฉลี่ยแล้วปีนึงอ่ะวิ่งมา หมื่นแปดพัน โลต่อปีนะครับต่อปีนะครับต่อปีวิ่ง หมื่นแปดพัน โล แล้วต่อเดือนล่ะลองหารดูต่อเดือนเนี่ยวิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เปรียบเทียบกันเลยนะคุณผู้ชม หนึ่งพันห้าร้อย โลต่อเดือนเหมือนวิ่งไปกับกรุงเทพเชียงใหม่ เดือนหนึ่งเนี่ยครั้งเดียว อ่ะนี่คือเปรียบเทียบกับลักษณะการใช้งานของตัวรถคันนี้นะครับเรียกว่าไมล์น้อยนะแบบนี้ถือว่าไมล์น้อยนะครับอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นแต่มันคือตัว G นะครับตัว G เนี่ยไมล์น้อยๆแบบนี้หายากนะครับและตัว G ไม่ใช่เป็นรถที่หาง่ายๆเนาะอย่างที่ผมรีวิวมานะคุณผู้ชมจะเห็นตัว G ไม่กี่คันเองนะครับมีอีกคันนึงนะที่มีสองคันในบริษัทบริษัทรถยนต์นะครับไมล์แสนสี่หมื่นกับไมล์แสนไมล์แสนสี่หมื่นเจ็ดพันคันนี้ไมล์แสนหนึ่งหมื่น คันนี้นะตอบโจทย์นะครับแล้วผิวพรรณเนี่ยสวยงามไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวล้างขัดสีจบเลยนะครับ มาดูโครงสร้างต่อด้านหลังอ่ะหัวน็อตนะครับฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับไม่เคยขยับนะเหลี่ยมสันหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับซีลด้านหลังเอาเล็บจิกเข้า นะครับซีลเอาเล็บจิกเข้ากระจกหลังเดิมนะครับนี่โตโยต้า ไล่ฝ้ามีครบหมดเลยโครงสร้างด้านหลังอ่ะเปิดไปดูอ่ะตรงนี้ก่อน คานด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆตะเข็บเดิมๆ อ่าแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือสภาพรถที่เข้ามาใหม่นะครับเราจะได้ดูแล้วมั่นใจว่าบริษัทรถยนต์เนี่ยโอเคนะซื้อรถเนี่ยผมซื้อเกรด A เข้ามาขายนะครับ อ่าเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดเลย นะครับโครงสร้างด้านหลังเดิมๆดูตรงนี้ก่อนเลย ซีลนะครับซีลทางมะพร้าวนี่จะต้องเป็นสีครีมแบบนี้นะครับเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะถ้ามันเป็นสีเงินเนี่ยที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะมีการชนมาเล็กน้อยหรือว่าหนักนี่ก็แล้วแต่นะถ้าเข้าด้านหลังนิดเดียวเนี่ยอาจจะเบาๆนะครับแต่มีการซ่อมมาแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยเดิมๆเลยนะครับแผ่นเหล็กอยู่ครบๆไม่โดนแกะไม่โดนลอกออกไปเนี่ยซีลทั้งเส้นเป็นสีขาวแบบนี้นะครับนี่คือสภาพรถโครงสร้างเดิมนะฮะเลขไมล์แสนหนึ่งตัว G นะครับหายากแล้วนะครับหายากแล้วแสนหนึ่งตัว G นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับผ่อน หกพัน กว่าแน่นอนคันนี้นะครับใครวางแผนจะซื้อรถ Vios สักคันหนึ่งเนี่ยเป็นตัว G นะคันนี้แนะนำนะครับหรือว่ารอดูพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้นะครับกดติดตามไว้ได้เลยตามที่ผมบอกนะมีอีกแปดคันที่จะเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ผมไปขับคันนี้กลับมาก่อนแต่เนื่องจากผมไปกันสองคนนะก็เลยขับกันอ่าขับกันมาได้แค่สอง สองคัน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงเทรลเลอร์อีกแปดคันผมถ่ายคลิปให้ดูกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับรอแจ้งเตือนขึ้นแล้วเข้ามาดูกันนะครับไมล์เริ่มต้นที่ สามหมื่น กว่าโล นะฮะเรียกว่า มาล็อตนี้คือไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลยแต่แต่ส่วนมากจะเป็นตัว E นะครับแล้วก็มีไฮไลท์ที่เป็นตัว High นะ หนึ่งจุดห้า High ปีสิบเก้า อยู่คันหนึ่งไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน อยู่ประมาณนี้นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน ราคายังไม่ทราบเลยนะครับถ้าทราบเนี่ยจะแจ้งให้ผ่านทางคลิปเลยนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจอยากทราบราคาก่อนเนี่ยอยากดูรูปดูอะไรเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับรายละเอียดการออกรถรายละเอียดของตัวรถคันนั้นๆนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อเรื่องคันนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า จี ตัวท็อปนะถือว่าเป็นรุ่นรองท็อปแล้วกันนะครับปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ สวยงามรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับ ตัดต่อกอไม้ไม่มีแน่นอนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะครับจะได้เห็นว่าสภาพโครงสร้างของตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะคลิปนี้มาเน้นโครงสร้างนะครับจะไม่พูดถึงสเปคเยอะนะครับเพราะผมทราบว่าพี่ๆที่ดู Vios เนี่ยน่าจะทราบสเปคกันอยู่แล้วจริงๆไม่ต่างอะไรจากตัว E เลยนะครับก็จะมีไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะมีไฟ daytime นะครับด้านด้านบนกับด้านล่างนะฮะแล้วก็มีจอกล้องถอยเท่านั้นแหละครับที่แตกต่างกันช่วงลงช่วงล่างเครื่องยนต์เดียวกันกับ หนึ่งจุดห้า อี เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างกัน โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อเลยนะครับ สังเกตนะเลขทะเบียนสวยด้วยนะแปดแปดหกสองนะครับเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเรื่องโครงสร้างด้านหน้าตัวรถสภาพห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องนะครับเดิมเลยผมขับมากับมือตามที่ผมแจ้งนะเครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับช่วงล่างดีกระชับนะคันนี้ถือว่าครบจบเลยนะครับสภาพห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับนี่ผมเปิดแอร์ไว้ภายในตัวรถด้วยนะระบบองค์ระบบแอร์คอมแอร์ทำงานนะครับเดินเครื่องเต็มพิกัดนะฮะเครื่อง เสียงแบบนี้เลย นะครับนี่คือ Vios ไมล์แสนหนึ่ง ผ่านการ maintenance ศูนย์ตลอดดีนะครับคันไหนบอกดีคือดีนะฮะคันไหนไม่แนะนำคือข้ามเลยไม่เคยพูดถึงนะครับพวกไมล์แบบสองแสนอย่างเงี้ยผมไม่พูดถึงเลยนะนี่สภาพห้องเครื่องเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยมีฝุ่นนะไม่ใช่สนิมนะมันเป็นฝุ่นช่วงล่างนะฮะตรงนี้เรายังไม่ได้ล้างตามที่ผมแจ้งไปเพราะว่ารถเพิ่งขับมานะเพิ่งขับมายังไม่ทำอะไรเลยจะมีฟงมีฝุ่นนะครับเบ้าโช้คเดิมๆเลยสติกเกอร์มอกเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะฮะเดิมๆทุกจุดนะครับโครงสร้างเดิมไล่มาเลยเนี่ยโครงสร้างเดิมๆนะฮะเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมแล้วถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับ แต่ถ้ามันไปก่อนตามที่ผมแจ้งนะถ้ามันติดจองก่อนผมก็ไม่ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่รู้ถ่ายไปทำไมเสียเวลาแล้วนะครับแบบนั้นนะเพราะว่ามีคนอื่นเขาเอาไปแล้วก็จบไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครจับจองนะครับผมจะถ่ายให้ดูก่อนนะครับรถมีคันเดียวนะครับตัว G ไมล์แสนหนึ่งมีคันเดียวรีบจับรีบจองนะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับหัวน็อตแก้มฝั่งนี้มีขยับมานะฮะน่าจะมีงานรูปสีมาบ้างเล็กน้อย นะครับ ก็ดูจากเปลือกสีเปลือกผิวมันไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับดูแล้ว ไม่ได้ คือคือน่าจะมีเก็บงานสีแต่น้อยนะครับก็แต่ยังไงก็ต้องถอดนะเพราะว่าอ่าเวลาทำสีเนี่ยมันจะต้องเอาตัว part body ตัวนี้นะครับไปผึ่งนะไม่งั้นมันจะเป็นคลื่นอ่ามันจะเป็นคลื่นอันนี้คือเนียนนะผมมองว่าเนียนนะถ้าดูจากสายตาเนี่ยเนาะอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูเฉียวๆตรงนี้เหมือนจะมีรอยจะมีรอยเล็กน้อยนะครับอ่ะก็จะมีนิดหน่อยนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่แก้มเดิมๆไม่มีโป๊หนักนะครับแก้มเดิมแก้มแท้นี่แหละนะครับไล่เคาะได้เดิมๆนะครับเบ้าโช้คเดิมแต่หัวน็อตเดิมนะฝากระโปรงนะครับหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีเหลี่ยมที่โดนไขนะครับหัวน็อตถือว่าสวยเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าอ่าเป็นรอยเล็บนะครับ ฝากระโปรงเดิมแผงกันความร้อนสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศติดอยู่ครบถ้วนไม่ลอกไม่ถลอกอะไรซีลด้านบน นะครับซีลด้านบนเดิมๆเอาเล็บจิกเข้า โอเคนะไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา ฝาเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้าฝาเดิมโครงสร้างเดิมคานหน้าคานซ้ายขวาเดิมนะครับหัวน็อตไม่ขยับคานนะครับคานเดิมไม่คดไม่งอ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ น่าสนใจนะฮะน่าสนใจเลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Vios อยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าสวยนะครับสวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายใน นะครับ แล้วก็ด้วยการที่ผมทดลองขับมาเองแล้วนะฮะจากลานนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับ handling นะฮะระบบการขับขี่ต่างๆนะฮะค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยที่รู้สึกแบบ คันนี้ต้องปรับปรุงนะ ไม่มีเลยจริงๆนะครับ ตอนนี้ที่ผมมองนะครับ ตรงนี้ก็คือเราไปทำสปาเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะฮะสปาในเรื่องของอ่าฝุ่นนะฮะฝุ่นภายนอกภายในนะครับ ล้างขัดสีนะฮะสปาเบาะฆ่าเชื้อเท่านั้นเองตั้งขายได้เลยคันนี้ ผิวพรรณไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกคนไว้ด้วยนะครับ ที่สนใจ Vios นะครับ ฝาก หนึ่งจุดห้า จี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด คันนี้ไว้ด้วย ผ่อนอยู่ rate นี้แน่นอนนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ไม่เกินนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ถึง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าผมทราบราคาที่แน่ชัด ผมจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงนะครับ พี่ๆสามารถติดต่ออาผ่านเบอร์โทรผมไว้ได้ก่อน add ไลน์กันไว้ได้ก่อนนะครับ ผมทราบราคานะครับผมจะได้ส่งให้ดู หรือพรุ่งนี้นะครับ มันจะมีรถเข้ามาอีก แปด คันนะ ไม่หลักหมื่นทั้งนั้นเลย ถ้าอยากทราบก่อนนะครับ อยากรู้ก่อนใครเนี่ยว่าราคาสเปคเป็นยังไงนะครับ add ไลน์มาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้แจ้งข้อมูลผ่านได้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ